ครับอยู่กับแฮ็คครัวเถื่อนบึงนครอีกเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้พาตกปลานะครับวันนี้ ตกปลา មានអានុយចាស់នោះផងអាងឹបហើយណា តិចត្រូវទៅទេ <laughs> បើត្រូវក៏លួយមក
វាទឹកវាត្រជាក់ចេះវាចូលទៅស៊ីបានបើទឹកមកត្រជាក់វានេះហើយត្រជាក់ពី ปลาจอสดเลย
นี่อุปกรณ์ครับ เหยื่อปูนะครับใส่เหยื่อปู
แถมดู
อะไรกัด
ใบโจฮานอนเลยนี่
ตีมัน
ตีเมียนตี
กัดเลยมันกัดเลยนี่ ตีมันบ้านกัดนู่นก็ละ
เราเรื่องวะ
เนี่ยโอ้ยขาดครับมีคนตัดทิ้งครับ เมียมันนึกมาซื้อวีแล้วนี่ใส่ มันละเจอไงเฮ้ย อันนี้กระดามไปเลิงเหรอแค่นี้ ครบรอบเลย
บอลไปเลิกเลย
เว้ยโจ ตลอดตรงเนาะ กัดเลยกันนะเราหยอดทำไมได้วัน
บอลไปเลิกเลยเรา ไปเลิก จรังวิโจด
นี่นะครับใส่เหยื่อปูนะครับ
กล้ามโซแข็งแรง เคล็ดลับนี้เอาไปใช้ได้นะครับ ใครอยากหากิน
ยามว่างของทีมงานนะครับวันนี้
ច្រាំងវាចតត្រេះវាដើម
ลงน้ำไปแล้วครับเหยื่อ เดี๋ยวไปจวดฝั่งนู้นต่อครับ
ដល់មកស្រុក
วันก่อนได้ไป4ตัวนะครับปลาช่อน เดี๋ยวมารอดูวันนี้ครับ จะสนอมหรือเปล่า
នេះមិនតែប៉ុនមួយដៃ ណាធ្វើតា
นู่นคือเนาะ ติด เคยหมอกเมา
ឡាចង់តា
นู่นเสียง เฮ้ย
ឡើងទៅណា ទៅលើលើក្រមមកហើយ
อ่อนๆหนู
អត់អន់ឡើយនោះមកជើងបាក់នោះមកពីយ៉ាងនេះ ពីក្រាស់ចាំចូល
สีหอม รักเตะ โอ้ใบร่าเนาะ ลงไปแล้วครับหนึ่งครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นที่ที่ถูกบ่อยที่สุดครับตรงนี้
แต่ตอนนี้เงียบเหงา ก็ซิม
ถ้าเราจองตึกจบลองจองบ้าง
ก็ไม่ต้องมาช่วยหน่อยเจ นี่แค่คือในลืม ร้านเลือกใจ
ก็จบเต้าเลย
คือสามีผู้หวังดี
มีผู้หวังดียกให้ครับ <laughs> โอ้ใบมาโพงเลย
นี่คุณออนเลย
มีคนหวังดีนะครับยกให้ ฝั่งนู้นก็โดนขาดครับโดนสงสัยจะ กัดโยนสงสัย
แน่นอน ต้องเตรียมบ้านกัดเลย โอ้ยเก็บ อย่าให้รู้นะ
โอ้เปลี่ยนชื่อ <laughs> ไก่เลยไก่ ครับเดี๋ยวพามาดูปลานะครับ ใส่เบ็ดไว้นะครับเบ็ดเหยื่อปูนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาชมกันครับพี่น้อง หากับแกล้มตอนเย็นนะครับ โอ้ปลาขึ้นตัวใหญ่มาก นี่ครับใส่เหยื่อปูนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ลืมเอาครีมมาด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เชือกตึงๆด้วยไม่รู้โดนหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้อง จะได้หรือเปล่าครับนี่ครับเชือกตึงมากเลยครับ โดนครับโดนครับ โดนแล้วครับ โอ้เชือกพันกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้สักครู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้ปลาช่อนนะครับ หนึ่งตัวนะฮะ เนี่ยฮะปลาช่อน โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับนี่ครับอยู่ในนี้ครับ ไซส์กำลังสวยเลยครับ โอ้ยเหนื่อยเลย หากับแกล้มเย็นนี้นะครับทีมงานครัวเถื่อน โอ้ยโดนอีกแล้วครับพี่น้องโดนอีกแล้วครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับหมานจริงๆครับเหยื่อปูนะครับหมานจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไซส์ ใหญ่เลยนะครับนี่ครับไซส์เกือบโลนะครับ โอ้หมานจริงๆครับเหยื่อปูครับ สองแต้มนะฮะสองแต้มแล้ว สองแต้มแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้ต่อนะฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่า เห็นเชือกตึงๆนี่ครับได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันครับพี่น้อง โอ้ไม่ได้นะครับตัวนี้ ไปกันต่อครับ วันนี้อยู่ฝั่งหน้าหมู่บ้านนะฮะ มาหากับแกล้มตอนเย็นนะครับ ตัวนี้โดนหรือเปล่า วันนี้ไม่โดนนะฮะนี่ครับ ไปดูต่อครับ โดนอีกแล้วครับพี่น้อง เชือกอยู่สายนอกเชือก โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว นะครับ นี่นะครับเป็น ผลงานใส่เบ็ดเหยื่อปูนะครับ3 แต้มงามๆนะครับ นี่นะครับ ได้เมนูเย็นนี้แล้วนะครับ <coughs> เมนูปลาช่อนนะครับ ไซส์งามๆสวยๆ ครับเดี๋ยวดูรอบเย็นนี้นะครับว่าจะโดนหรือไม่โดนนะครับ เมื่อกี้นะครับใส่ไว้ ประมาณ7 หลังนะครับ ขาดไปหลังหนึ่งนะครับ เสียดายมาก โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม